เอาครับผม เล่แขนเอ้ยเล่ขากับบ่าวแหลมคือเก่าแหละพี่น้อง FC บ่าวแขนรอๆหน้าเกาหลีเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกกับหวยรัฐบาลลาว รัฐบาลลาวพัฒนากันนะครับ ยกไปยกมาอยู่นี่แหละเฮา
<laughs> ตอดจนดากขาดเลย
FC เพิ่นไล่ตาแล้ว เอาจนดากขาดโลดพี่น้อง <coughs> อ่ะครับผม มาเบิ่งกันงวดที่แล้วนะครับ ให้เด่น 8 นะ เข้าที่ 80 เต็มๆ เลยพี่น้อง งวดนี้จะมาตัวใด อ่ะ มาติดตามกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง
เลขวิ่งนะครับเนาะ ครับ เบิ่งไปทีละสำนักกันเลยครับ สำนักแรกครับผม
ครับ
อยากขออนุญาตเขียนจักหน่อยก่อน วันที่ ครับ เลขวิ่ง 5 6 ครับ ของจากคนสารคามครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวท้ายสรุปแล้วจะค่อยอธิบายเนาะครับเนาะ เหมือนกับสรุปครับ วิเคราะห์แต่ละสำนักให้พี่น้องเห็นกันนำครับผม ว่าตัวใดเด่นมาแต่ละสำนักเนาะครับเนาะ กับการสรุปแบบนี้จับคู่แล้วได้ตัวใดแน่ เฮาจะได้เอามาเทียบเคียงกันเบิ่งอีกครับผม ครับ กับสำนักที่สองครับผม ของปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับ ปู่สมหวังนี่ก็
ปู่สมหวังครับผม
9 กับ 3 ครับผม
เอ๊ะ ปู่สมหวังกับปู่ขุนคนเดียวกันปะ
ครับผม
คนเดียวนี่เนาะ
คนคนเดียวกันครับผม
ครับผม
สำนักที่สามครับผม ของบ่าวแหลมเองครับพี่น้อง 7 กับ 8 ครับ สำนักที่สี่ครับผมครับ หนุ่มสวนยางครับพี่น้องครับ 9 กับ 0 ปู่ 07 ครับผมครับ ปู่ 07 8 กับ 4 ครับ ของพ่อแหล่ครับพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาครับผม ครับ 0 กับ 1 ปู่โคราชครับพี่น้อง 7 กับ 9 เซียนหนองคายครับผม 0 กับ 1 พอแต้มครับผม 6 กับ 7 ครับผม เซียนนาดีครับพี่น้อง 7 กับ 8 ครับ เอากันซ้ำนี่นะเมื่อนี้ครับผม ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะที่เด่นๆครับผม ครับจะดึงออกมาให้หมดทุกตัว
ครับผมตามลำดับลงไป
เอาตัวแรกเลยพี่น้อง 5 ครับผม 5 นี่มี 1 มีตัวเดียวไหมครับ
ครับ
ตัวเดียวที่ครับ
5 มีตัวเดียว
ครับ
มี 5
6 6 นี่
6มี 2
มี 2 9 3 9 มี 3 ครับพี่น้อง 3 ครับเรียงลงมาเลยเดี๋ยวมันก็หมด 1 ครับ 3 มี 1 7 เลยพี่น้อง 7 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 8 1 2 3 0 1 2 3 0 มี 3 4 1 ครับ 4 มีตัวหนึ่งนะพี่น้อง 1 ครับผม 1 1 2 ครับผม 1 มี 2 ตัว
ครับสองบ่มี
ครับหมดแล้วครับพี่น้อง ครับตัวเลขนะครับเนาะดึงออกมาแล้วครับผมครับตัวที่เด่นที่สุดอยู่นี่ก็จะ เป็นเลข7ครับพี่น้องครับ7นะครับเนาะ ครับ ลองลงมาอีกก็จะเป็น7
ได้ลงไปคนเนอะ
เรียงมาเลยเนาะ
เดินไปทางเพราะว่าจะได้จับให้กูนะ
7 8 9
0
0
ครับเอา4ตัว
ครับแต้มซ้ำๆกันมีเพียง ครับผม ครับ7นี่ลื่นหมู่อยู่แต้มหนึ่งครับผม อ่ะจับคู่กันเลยเนาะ
อ่ะตัวเด่น
ครับผม
จะจับไปที่ทางใด เอาเด็กที่ชนกันบ่
ครับ
ทั้งหมด11อาจารย์7มาแรงชนที่ตัวไหน
7นี่ชน8ชน9ครับ78 79
ครับผมอ่ะ
70
ครับ 78 79 70
ครับ 78 79 70
ครับ
78 79 70
ถ้า8เลย
8ที่นี่ครับ8ที่จับได้ก็จะมี89 80ไหลลงมาเลยแล้วปั่นเหมือนวินเลย
อ่ะวิ่งกันก็ได้
ครับ ครับ89 80แล้วก็90หมดละ
ครับผม6คู่
ครับมี6คู่6 หางครับพี่น้องครับ
พอดีพองาม เอาเด่นสุดเลขวิ่ง นะครับ7เติมสีสันให้นะตัวเด่นเด่นกโม
หลัก7นะครับเนาะที่ติด7ครับพี่น้อง
ครับผม
ครับที่ติด7
จะมี3คู่
จะมีอยู่3คู่ครับผม
ครับ
ครับ ก็ลองพิจารณากันเบิ่งครับเพราะว่า3คู่นี้นี่แต้มซ้ำกันเลยครับพี่น้องครับแต้มซ้ำกัน ครับถ้าพี่น้องยังพอมีเวลาก็มาเบิ่งนะครับเนาะกับอาจารย์หลายๆอาจารย์ใส่กันว่าครับตัวเลขแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักครับผมเพิ่นเด่นตัวใดมาครับเหมือนกับ4อาจารย์สรุปบ่เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งไปนำกัน ครับมาเบิ่งครับพี่น้องสำหรับสำนักครับผม เบิ่งสำนักแรกกันเลย ครับเซียนหน้าดีเนาะพี่น้องเนาะครับอ่ะยับใส่ได้ ยับให้เห็นชัดๆเลย ครับผมตัวเลขของท่านอาจารย์เซียนหน้าดีครับผมครับ เพิ่นสิมีอยู่นี่ก็จะมีหลัก 8 ของเพิ่นนี่เป็น 80 90 7 หลัก 7 มีฮอด 73 ครับ หลัก 7 มีฮอด 73 บ่ฮอดกันครับ มี 76 6 นี่ก็มีอยู่ 2 แต้ม 1 มี 2 ครับ มันสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ จับส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งเทียบใส่กันครับ แต่ละสำนักกันครับ พี่น้องเบิ่งตัวเด่นนะครับผม ครับ เบิ่งตัวเด่นใส่กันเลยครับ ชนบ่ชนกะ ครับ เบิ่งผ่านไปเรื่อยๆ ครับผม ครับ สำหรับพ่อแต้มมี 79 เนาะครับเนาะ ที่เด่นเลยครับผม 79 70 ครับผม มีครับผม ครับ 78 มีครับพี่น้องครับ เฮาเบิ่งเฉพาะตัวเด่นๆ กันเลยครับ สำนักของเซียนหนองคายนะครับเนาะ 80 มีครับผม 70 ครับผม 89 ครับผม มี 79 มีครับผม ครับ พี่น้อง FC ได้ยินเสียงนี่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับปู่โคราชครับพี่น้อง ครับ ปู่โคราชครับผม 79 ครับผม มี 79 เป็นตัวเด่นครับ ถึงงวดที่ผ่านมาปู่โคราชก็เข้าตัวเด่นครับผม ตัวที่เพิ่นเน้นให้เลย
ครับ
ครับ มี 79 มี 70 ครับผม ครับ แล้วก็ ครับ 8 8 นี่บ่ถึงครับผม ครับ ของพ่อแหล่ครับพี่น้อง ครับ พ่อแหล่มี 07 ครับผม ครับ มี 07 ครับ ตัวที่ชนกันเลยเนาะครับเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาพ่อแหล่ก็เข้าตัวเน้นครับพี่น้อง ครับ เข้าตัวเน้นกันเลยครับผม ตรงๆ ครับ สำหรับ ครับผม ปู่ 07 ครับผม เมื่อกี้ว่ามันบอกปู่ 07 ไปแล้ว อ๋อ ปู่โคราช ครับ ปู่ 07 ครับพี่น้อง 89 อยู่นี่ 89
ชน
89 มีครับผม
ชนตัวรอง
ครับ มี 89 ครับ ก็เป็นตัวเด่นของปู่เด้อพี่น้องครับ ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับ สำหรับหนุ่มสวนยางครับพี่น้อง หนุ่มสวนยางก็มี 07 ครับผม 97 ครับผม มี 97 ครับ ถือว่าชนอยู่สองคู่ ชนกันเยอะนะครับ ครับ สำหรับครับผมของบ่าวแหลมเองเนาะพี่น้อง ครับ กับตัวเด่นของบ่าวแหลมกับหลัก 7 ครับพี่น้อง เด่น 7 ก็จะมี 97 07 71 นะครับเนาะ ครับ ก็มี 79 ครับผม 79 07 ครับพี่น้อง มี 98 ครับผม 98 มีครับผม ครับ ที่ชนกันนะครับเนาะ ครับ ของปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับ ปู่สมหวังนี่มี ปูนี่บ่ชนหมู่เลยครับกับพิจารณากันเบิ่งเด้อครับผมเพื่อพี่น้องมักชอบนะครับ อันนี้เป็นสำนักใหม่ครับผมครับเอามาเพราะท่านได้ลงเป็นคลิปเต็มให้แต่ว่าตัวเลขแนวทางมีมาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับผมเบิ่งในงวดนี้ถ้าเข้าครับงวดหน้าจะเอามาลงเป็นคลิปเต็มให้เด้อพี่น้อง ตัวเลขของเพิ่นครับ อยู่นี่เพิ่นกะ หลัก7เพิ่นก็มี7 7 2 7 1นะครับเนาะครับซึ่งอยู่นี่ครับ71มีแต่บ่ได้จับเด้อพี่น้องครับผม71มีอยู่ครับบ่ได้จับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้องครับผมในมื้อนี้ครับผมครับซีอาจารย์ดังกะ ได้สรุปตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง FC ครับผมให้เป็นแนวทางเด้อครับผมครับขอให้พี่น้องปังๆโชคหมานกันครับ เบิ่งมาแล้วครับจนถึงตอนนี้ก็พอสิรู้เนาะครับเนาะว่าตัวใดชนตัวใดเด่นครับซึ่งบางครั้งเฮาเบิ่งแล้วบ่เข้าใจครับสิสรุปให้พี่น้องเลยก็คือเอาตัวเด่นๆไปเลยครับผมครับตัวเด่นๆก็มีครับ78 79ครับ70นะครับเนาะครับซึ่งหลัก0นี่ก็มีอยู่แล้ว ครับ79 70ครับผม80 90ครับผม89ตัวเลขมีเพียง6หางครับผม6คู่ถือว่าบ่หลายนะครับเนาะ พอ98วางเลยตัวเลขก็ถือว่า
ก็ครับถือว่างามนะครับผม
ครับน้อย ครับ
ที่นี่อ่ะ ของ งวดวัน
ครับ
ที่ 30 สิงหาคมคือมื้อนี้เลขวิ่งเด่น
ครับ ครับ
เติมสีเขียวๆให้ตัวเดียว
ครับผม
เด่นที่ 7 ข้างล่างก็เป็นตัวร่องกัน
7ตัวเดียวนะครับเนาะครับ
FC พิจารณาเอานะครับ
เนี่ยตัวเด่นกะ
เอาที่นี่ได้อาจจะ
สวย
เอาแค่นี้นะพี่น้องหันให้มาพี่น้อง FC แคปหน้าจอกัน
อ่ะพี่น้อง
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ
ครับของเบาแล้วมาเบิ่งตัวนี้กันที่นี่ครับ
แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ นี่ครับ
เบิ่งสูตร
เด่น เลขวิ่งเด่นนะครับ7ตัวร่องคือ8 9 0จับคู่กับตามสีเลยพี่น้องขอให้โชคหมานกันสำหรับค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มเจอกันครับผม
ครับสำหรับพี่น้อง FC ของบ่าวแหลมมาเบิ่งนะครับเนาะครับ ตัวที่ห่วงพี่น้องครับตัวที่ จริงๆอยู่ในนี่เด่นชนกันเลยนะครับสำหรับสรุปแนวทางงวดนี้ถ้ามาตัวเด่นอีหลีถือว่าครับโชคดีกันอีกแหละพี่น้อง FC ครับผมเพราะว่าตัวเลขที่สรุปกันตามสูตรของบ่าวแหลมนี่ก็9กับ0นะพี่น้องครับมา ชนที่8ครับที่เด่นสุดครับ เด่นสุดก็จะมีครับผมมี80มี08ครับผมมี08มี98ด้วยพี่น้องครับมี2ตัวครับผมที่เด่นสุดๆเลย ครับแต่ว่าเด่นสุดๆอีหลีก็คือ0กับ8เนี่ยพี่น้องครับมันบ่แน่ครับผมอาทิตย์ที่แล้ว0กับ3มาเบิดอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะครับอาทิตย์นี้บ่แน่8กับ0อาจสิมาเบิดอาทิตย์คือกันครับผมครับก็ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะครับพี่น้องสำหรับครับผมพี่น้องที่ วิเคราะห์ตามสูตรของบ่าวแหลมกันอยู่นะครับเนาะ พี่น้องอย่าลืมเด้อครับผม ครับ สูตรนี้บ่ได้จับแค่ห่วงนะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแหลมเอาตัวเด่นมาจับให้พี่น้อง FC ครับผม แต่โดยปกติจะเอาสูตรนี้ครับผมมาประกบกับสูตรนี้ครับ โดยปกติเลยครับผม ดังนั้นตัวที่หายไปก็จะมี 5 นะพี่น้องเนาะ 56 57 58 ครับผม ครับ ตัวที่หายไปครับ หลัก 5 นะครับพี่น้อง ครับ หลัก 6 ก็จะมี 67 ครับผม 68 ครับ ซึ่งครับ คันผู้ใดครับผม ครับ เบิ่งตัวเลขแนวทางที่บ่าวแหลมเด่นให้เนาะครับเนาะ ครับ มันจะเป็นหลัก 9 ครับผม ครับ จะเป็น 9 ครับผม 97 ครับ 9 กับ 6 กับตัวเดียวกันครับ กลับไว้จักหน่อยก็ดี กันไว้ <laughs> มันเป็นดูๆ เด้อพี่น้อง ก็สิเว้าคำนี้ครับ กันไว้ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่ชื่นชอบตัวใดมักตัวใดก็เลือกเอานะครับเนาะ ครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านเพิ่นว่าครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกันทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ แฟนคลับแฟนช่องที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เอาไว้กับทั้งช่องกันเด้อพี่น้องครับ ท่านจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ เด็ดๆ กันครับ 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้อง รู้ผลมื้อนี้ครับ จะออกตัวใดเนาะครับเนาะ ตัวใดจะมาครับ ขอให้พี่น้องครับ ปังๆ กันเด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับผม